อะไรครับ มาดูกันว่ารายวันวันที่ 16 เรามีอะไรกันบ้างครับ ก่อนจะไปดูรายวัน มาดูรัฐบาลไทยกันครับ รัฐบาลไทยของวันที่เท่าไหร่ครับ มาดูรัฐบาลไทยก่อนครับ นี่ครับ ความฝันของ อ.ดงนาเพลินครับผม โค้งสุดท้ายครับ อันนี้เป็น อ.ดงนาเพลินฝันชุดแรกครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเลยนะครับ ฝัน 3 คืนครับ มีอยู่ 16 หรือ 14 15 คืนครับ ฝันแค่ 3 คืนครับ นี่ครับ คืนฝันต่องวดครับ ถ้าชอบนะครับ นี่ถ้าชอบครับ ฝันว่ามีผู้หญิงเอาปัจจัยมาให้ไปซื้อน้ำมันมาใส่เครื่องตัดหญ้านี่แหละครับ ฝันว่าโยมผู้หญิงมาตังมาถวายครับ นี่แหละครับ 100 5002 20 05 02 ครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบถ้ามักนะครับ บ่ได้ว่ากันเด้อครับเด้อ นี่ครับ บ่ได้ว่ากันครับ ถ้าชอบถ้ารักก็ไม่เป็นไรครับผม แล้วก็เริ่มชอบก็จัดธรรมดาครับ ชอบก็จัด บ่ชอบก็บ่เป็นหยัง บ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะ นี่ครับเด้อ นี่นะครับ เอาไปดูครับ ฝัน 14-15 คืนต่อมาฝันครับ นี่ครับ นี่นะครับ ฝันว่าได้ไปเที่ยวงานพระเวสสันดร ได้ไปแห่เชิญพระเวสเข้าบ้าน แห่พระเวสครับ นางมัทรีกับพระเวสทะเลาะกันครับ ว่าเทศน์พระเวสเรามีกี่กัณฑ์ นี่นะครับ และมี 10 นางมัทรีว่ามี 12 แต่พระเวสว่า 13 มั้งครับ ว่าอย่างนี้ครับ ก็เลยไม่ลงตัวกันครับ ทะเลาะกันครับ นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ นี่ครับ ยันพระเวสลงเสลียงเลยครับ เอาพระเวสลงเสลียงเลยครับ นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ว่าหลายวันต่อมาครับ คืนวันพระครับ ผีบอกแนวทางคืนวันพระสดๆ ครับผม นี่ครับ ผีผู้หญิงครับ ผีบอกแนวทางอันนี้ ผีบอกจริงๆ นะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เป็นแนวทางของผีบอกจริงๆ ครับผม ฝันว่าได้ไปวัดบ้านครับ ได้ไปบ้าน วัดบ้านครับ วัดใหญ่ครับ ฝันเห็นว่ามีผู้หญิงนั่งอยู่ที่ธาตุครับ หรือว่าเจดีย์ครับ หรือว่าเจดีย์หรือว่าธาตุครับ นั่งรออยู่นั่นแหละครับ นั่งรอนะครับเนาะ เห็นผมเดินไปผู้หญิงเลยเรียกเข้าไปถามครับ ถามว่าครับ ผู้หญิงถามว่า อาจารย์ อาจารย์อายุเท่าไหร่ครับ ผมได้ตอบผู้หญิงคนนั้นว่า อาจารย์อายุได้ 55 ปีครับ 55 ปี แต่ผู้หญิงคนนั้น ผมก็ถามคืนนะครับเนาะ ผมก็ถามผู้หญิงคนนั้นคืน แต่ผู้หญิงคนนั้นตอบผมว่า ถามคืนว่า แล้วโยมอายุเท่าไหร่ ผมถามว่าโยมอายุเท่าไหร่ โยมอายุเท่าไหร่ นี่ ผู้หญิงคนนั้นได้ตอบผมคืนว่า ครับ นี่ครับ ตอบผมคืนว่า อายุเข้าหลัก 3 เขาบอกว่าอย่างนั้นครับ เข้าหลัก 3 ถ้าวิ่งก็วิ่ง 3 ไปเลยนะครับ ถ้าวิ่ง 3 ไปเลยงวดนี้ครับ ให้วิ่ง 3 ไปเลยครับ ตัวเดียวครับ ให้วิ่ง 3 ตัวเดียวโดดๆ ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับเด้อ ถ้าวิ่งก็วิ่ง 3 ไปเลยครับ ไม่มีตัวอื่นมาแกมครับ นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เขาว่าเขาเข้าหลัก 3 นะครับเนาะ ถ้าวิ่งครับ มาวิ่งเข้าไปนะครับ มาเมื่อยครับ ผู้ใดมักเมื่อยมักล้าครับ วิ่งครับ 3 ครับ นี่ครับ วิ่ง 3 ไปเลยตัวเดียวโดดๆ ครับ ชอบก็ นี่ครับ ให้วิ่ง 3 นะครับ ให้วิ่ง 3 ตัวเดียวไปเลยครับ นี่ตัวนี้นะครับ ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ นี่นะครับ เอา เรามาดูวันที่ 16 บาทครับ เรามาดูวันที่ 16/3/68 ครับผม 551 51 55 26 ครับผม ตัวกันมี 2 21 10 56 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ วันที่ 16 มาแล้วครับผม เอา วันนะครับ วันที่ 16 นะครับ ที่ 16 น้องแมวของอาจารย์หนุ่มนาเพลินครับ เรามาดูวันที่ 16 ของน้องแมวกันบ้างว่ามีอะไรครับผม นะครับ อุ้ย เป็นนกว่า โอ้ย น้องแมวก็ได้ครับ คือดื้อแท้ วันที่ 16 น้องแมวครับ เนี่ย อุ้ย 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 มึงเหี่ยวเสียงเลย หุ้ย โอ้ย ตีก็บ่กล้าตีไปนะครับ อ้าว ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับเด้อ วันที่ 16 ของน้องแมวครับผม มาแล้ว ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ 013130103 0130103 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม แมวน้อย แมวน้อยครับผม เดินทางไปวันที่เท่าไหร่ครับ โอ้ มีลาวพัฒนาบ่เนาะ 15 ก็บ่มีครับ 16 อันนี้มีลาว วันที่ 17 นี้มีลาวพัฒนาครับผม วันที่ 17 มีลาวพัฒนา คิดเอาซื่อๆ นะครับ เราเขียนไว้ซื่อๆ บ่จะนั่นนะครับเด้อ ดูไปเรื่อยๆ ครับ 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 วันที่ 17 มีลาวพัฒนาพะนะครับ นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ แล้ววันที่ 17 17 ครับผม ที่ 17 ครับผม 735 735 35 73 75 ครับผม 85 78 15 ตัวกันครับผม นี่มีลาวพัฒนาครับ วันที่ 17 อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ แนวทางวันที่ 17 17 มาแล้วอย่าลืมนะครับ ครับ เอาเด้อครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ แนวทางวันที่ 17 มาแล้วครับผม แนวทางวันที่ 17 มาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม เอา แนวทางของวันที่ 17 นะครับเนาะ เอาไปอีกครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ 17 ของ อ.ดงนาเพลินครับ 17 แมวน้อยมีบ่เนาะ นะครับ มีครับ 17 แมวน้อยก็มีแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ ครับ อ่ะ นี่นะครับ ลาวพัฒนาครับ ที่ 17 ของแมวน้อย แมวน้อย หรือว่าน้องแมวครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับเด้อ นี่ครับ เอาให้เบิ่งงวดวันที่ 17 พอครับ วันที่ 11 ทับ 3 ทับ 68 17/3/68 มาแล้วครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 17/3/68 ครับผม อย่าลืมนะครับ มาแล้ว มาแล้วครับ 17/3/68 มาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม 18282 1812 182 1812 มาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ นี่นะครับ เอา 182 8182 ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ 32 73 75 ครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา แอ่นน้องแมวครับ เอ้า มาดูฝันผีบอกอีกเที่ยวหนึ่งครับ ให้วิ่ง 3 ครับ ให้วิ่ง 3 จดเลยครับ ว่าให้วิ่งตัวไหนครับ งวดนี้ลองดูครับ มาแล้วครับ ให้วิ่ง 3 กันเป๊ะๆ เลยครับ ดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับผม